มันแทบอยู่ทะเลเลยนะ เหมือนอยู่ทะเลเลยดูดิ เนี่ย สวยนะเห็นไหม อ่าขึ้น ลง
โย โย ว่าเจอตรงนั้นมันไม่มีอะไรไปเดี๋ยวหนูเดินให้ให้ดู ว่าเจอตามหนูมาตรงนี้มันไม่มีอะไร
อ่ามันไม่มีอะไรเหรอ แล้วไปไหนอ่ะ
ตรงนี้มันไม่มีอะไร
อ่ะกลับไปนั่งที่ไป กลับไปนั่งที่
อันนี้ให้ให้แค่ถ่ายรูป
อ่ะกลับไปนั่งกินไป
แฮปแฮป
โดโด
Happy day
โด
แฮป
โด
แฮป
โดโดโด
Happy day แฮปแฮป Happy day แฮป
ทำอะไรเจ๊
แฮป
ที่วันนั้นมากินกันเหรอที่แอบมากินแล้วกูไม่อยู่เหรอ แอบมาเลยก็เหรอ
ใช่แอบมาเลย
แต่ก็ดีนะชั่งน้ำหนักเนี่ยนะ มันมันสมเหตุผมผลดีนะ
อืม
นะ
ใช่
แต่คนที่เพิ่งมาใหม่เขาจะไม่รู้เรื่องมันต้องชั่งน้ำหนักด้วยไง
อืม
อืม